หนึ่งเร็วเร็วเรียกเร็ว เฮ้ยเด็กมารอตั้มเลยนะเนี่ย
เขามาจากหาดใหญ่เลยนะเนี่ย
เฮ้ยเด็กมารอตั้มเลยนะเนี่ย ดูหนังโยนโบลิ่งแล้วตั้มก็ไม่ออกอะ
วิ่งเที่ยงคืนกว่าแล้วนะ
ตามตามไปตามไปหนู
เนื้อไม่ยุ่ยจับ
เด็กไม่ยอมกลับไปนอนเลยอ่ะบอกว่าจะรอเจอตั้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ทันแล้ว จำได้ป่ะรถจอดชั้นไหนเนี่ย
สวัสดีครับ ใครเราเต้าเนี่ย
ตั้มหลอกใครไหมล่ะ
ทำไมลูกเยอะอย่างนี้
เออลูกเยอะอ่ะ
ฮะ ลูกใครอ่ะ เอาจริง นั่นแหละแล้วเขาเป็นลูกใครอ่ะ
พ่อเขาโยนโบลิ่งอยู่
โอ้บ้าเลย
เฮ้ยจริงๆอ่ะโยนอยู่จริง
แล้วนี่ลงมานี่นะ
ตั้มถ่ายรูปกับน้องปะล่ะ ถ่ายรูป
สวัสดีครับ เดี๋ยวมาจากไหนครับเนี่ย
ศรีธรรมราช
เที่ยว จริงปะเนี่ย เหรอเอามาถ่ายรูปกันเร็ว
ตรงนู้นไหมล่ะตั้มลูก
มาตรงไฟมาตรงไฟ แต่งตัวเป็นแฝดสามเลย
ครบแล้วยังไม่เข้าไปอ่ะ เข้าไปด้วยยังไม่ถ่ายเขาสิ
อ๋อเดอะสตาร์
ถ่ายให้ไหมถ่ายให้ไหมคะ
ได้มาเลยมาเลย
เซลฟี่
นี่มารถอะไรกันเนี่ยมารถ ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก สวัสดีครับโอ้โห
มีความ รถ
รถดมดีมาก เมื่อกี้จะเรียกว่าอะไรกัน เรียกเร็ว เรียกเร็ว
เรียกว่าลา
เรียกเร็ว
พี่ตั้มขอรูปนึงค่ะ
ใครเอ่ยมา
มาด้วยกันใช่ไหม
ขอหลายช็อตเลย
ขออะไรชอบ
มาคน
อ่ะใครจะถ่ายคู่อะคะเมื่อกี้
มาครับ กล้องไหน
กล้องไหนอ่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
การบ๊ายบาย
บ๊ายบายตั้ม
บ๊ายบายครับ เจอกันวันเสาร์
เจอกันวันเสาร์ มีความเป็นกันนภัทรมากเลยเนี่ยนภัทรเนี่ย
วิ่งไปสิ
ไม่นี่มันอยู่นี่
จับมือได้ไหมหนู จับมือได้นะหนู หนูผมหนูอะ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอะ บ๊ายบายเอ้ย
ผลเปล่าผลเปล่าบาย ขับดีๆขับดีๆนะครับเอาไม่พ้นถอยก่อน ถอยออก
รถมาข้างหลังนะ
ระวังครับ พอแล้วล่ะ
บ๊ายบาย ดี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 